แน่นอนครับด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คำสำหรับรีวิวเครื่องบินเจ็ตธุรกิจ Cessna Citation Series รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครอบคลุมรายละเอียดภายนอกภายในสมรรถนะและราคาล่าสุดโดยไม่มีหัวข้อไม่มีชื่อช่องและไม่มีการแบ่งซีนตามที่คุณร้องขอ ในโลกของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและธุรกิจ หากพูดถึงความคล่องตัวประสิทธิภาพและราคาที่คุ้มค่าที่สุดหนึ่งในชื่อที่ทุกคนต้องนึกถึงคือ Cessna Citation และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Citation Series ได้กลับมาอีกครั้งกับหลากหลายรุ่นที่พัฒนาใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Citation เอ็ม สอง Gen สอง Citation ซี เจ สี่ Gen สอง และ Citation Longitude ที่ล้วนแต่ยกระดับคุณภาพภายในและเพิ่มประสิทธิภาพการบินให้เหมาะกับผู้ใช้ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอกโดยรวม Cessna Citation ทุกรุ่นในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความเพรียวบางของลำตัว ความลู่ลมของปีกและโครงสร้างเครื่องที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์โดยเฉพาะ สำหรับรุ่น ซี เจ สี่ Gen สอง ลำตัวมีความยาวประมาณ สิบหกจุดสาม เมตร ปีกกว้างราว สิบห้าจุดห้า เมตร และความสูงของตัวเครื่องประมาณ สี่จุดหก เมตร ขนาดพอดีต่อการบินเข้าสนามบินขนาดเล็กหรือสนามบินส่วนตัวทั่วโลก พื้นผิวของลำตัวถูกพัฒนาให้เรียบลื่นยิ่งขึ้นด้วยวัสดุคอมโพสิตที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ และยังเคลือบสารกัน ยู วี รวมถึงลดการยึดเกาะของฝุ่นหรือความชื้นระหว่างการบินในสภาพอากาศที่หลากหลาย จุดเด่นภายนอกคือดีไซน์วิงเล็ตใหม่ที่โค้งขึ้นด้านบนช่วยเพิ่มแรงยกและลดแรงต้านอย่างเห็นได้ชัด ทำให้รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ประหยัดเชื้อเพลิงขึ้นกว่าเดิมราว ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับรุ่น ล้อเครื่องบินรุ่นใหม่ได้รับการออกแบบให้แข็งแรงและนุ่มนวลยิ่งขึ้นในการลงจอด รองรับแรงกระแทกได้ดีในรันเวย์ที่ไม่สมบูรณ์ เช่นสนามบินภูเขาหรือสนามบินรองในพื้นที่ชนบทเสียงขนาดขึ้นและลงจอดเงียบลงกว่าเดิมราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ใช้งานใกล้พื้นที่เมืองหรือหมู่บ้าน ก้าวเข้ามาชมภายในของ Citation Series ปี สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะในรุ่น ซี เจ สี่ Gen สอง และ Citation Longitude ที่ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนนั่งในห้องรับรองผู้บริหารระดับสูง เบาะที่นั่งผลิตจากหนังแท้เกรดอากาศยานที่สามารถปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมโต๊ะพับกลางที่สามารถใช้เป็นโต๊ะอาหารหรือโต๊ะทำงานได้อย่างยืดหยุ่น พื้นห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีความสูงที่เหมาะสม ผู้โดยสารสามารถเดินได้สะดวกโดยไม่ต้องก้มศีรษะ เคบินของ ซี เจ สี่ รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด สิบ คนส่วนรุ่น Longitude รองรับได้มากถึง สิบสอง คนพื้นที่วางขาและช่วงไหล่กว้างขึ้นราว แปดเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นก่อนหน้า ระบบแสงสว่างภายในเปลี่ยนมาใช้ไฟเลดแบบ Ambient Lighting ที่สามารถปรับสีและอุณหภูมิแสงตามเวลา หรือสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลายขณะเดินทางไกล ระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีขึ้นอย่างมาก เสียงในขณะบินเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง เดซิเบล ซึ่งเงียบเทียบเท่าการพูดคุยเบาๆในห้องประชุม ห้องน้ำภายในรุ่น Longitude มีการปรับให้กว้างขึ้นพร้อมอ่างล้างหน้าและกระจกเต็มบาน ในขณะที่พื้นที่เก็บสัมภาระหลังเครื่องบินสามารถเข้าถึงได้จากภายในห้องโดยสารโดยตรง รองรับกระเป๋าขนาดใหญ่ได้ถึง แปดถึงสิบ ใบ และยังคงมีช่องเก็บเอกสารส่วนตัวสำหรับผู้บริหาร ระบบความบันเทิงภายในลำสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ความเร็วสูงผ่านเครือข่ายดาวเทียม Ka-band พร้อมหน้าจอส่วนตัวที่พับเก็บได้ข้างเบาะทุกที่นั่ง ผู้โดยสารสามารถประชุมออนไลน์ สตรีมวิดีโอ สี่ เค หรือใช้งานแอปธุรกิจต่างๆ ได้ไม่ต่างจากการนั่งทำงานในออฟฟิศ ในส่วนของห้องนักบิน Citation Series ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบ Garmin จี สามพัน หรือ จี ห้าพัน ขึ้นอยู่กับรุ่นเป็น Glass Cockpit แบบ Full Touchscreen ซึ่งรวมฟังก์ชันการควบคุมการบิน เรดาร์ตรวจสภาพอากาศ ระบบแจ้งเตือนความสูง ระบบบริหารเชื้อเพลิง และระบบอัตโนมัติแบบสมบูรณ์ในหน้าจอเดียว นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้เกือบทั้งหมดผ่านหน้าจอสัมผัสโดยไม่ต้องพึ่งปุ่มกดแบบเดิม ระบบ Autopilot ที่ติดตั้งใน Citation รุ่นใหม่ได้รับการปรับปรุงให้ราบรื่นแม่นยำขึ้น พร้อมระบบ Synthetic Vision ที่จำลองทัศนียภาพภายนอกแม้บินในหมอกหรือวิสัยทัศน์ต่ำ ในแง่สมรรถนะเครื่องยนต์ที่ใช้ใน Citation ซี เจ สี่ Gen สอง คือ William เอฟ เจ สี่สิบสี่ ถึง ซี เอ ที่ให้แรงขับรวมกว่า เจ็ดพัน ปอนด์สามารถทำความเร็วสูงสุดที่ Mach ศูนย์จุดแปดสาม หรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินที่ประมาณ สี่พัน กิโลเมตร เหมาะสำหรับบินตรงจากกรุงเทพมหานครไปสิงคโปร์ ฮ่องกงหรือไทเปโดยไม่ต้องแวะพัก ในรุ่น Citation Longitude ซึ่งเป็นเรือธงของซีรีส์นี้ใช้เครื่องยนต์ Honeywell เอช ที เอฟ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ แรงขับกว่า หมื่นห้าพัน ปอนด์พร้อมพิสัยการบินกว่า หกพันห้าร้อย กิโลเมตร และความเร็วสูงสุด Mach ศูนย์จุดแปดหก สามารถบินจากโตเกียวไปดูไบหรือจากปารีสไปนิวยอร์กได้ในครั้งเดียวโดยไม่ต้องหยุดเติมเชื้อเพลิง ระบบแรงดันอากาศภายในห้องโดยสารสามารถควบคุมให้คงที่ที่ระดับความสูงประมาณ ห้าพัน ฟุตแม้ขณะบินที่ระดับ สี่หมื่นห้าพัน ฟุตทำให้ลดอาการอ่อนล้าจากการบินไกลได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังติดตั้งระบบกรองอากาศ เอช อี พี เอ ที่ช่วยกรองไวรัสและฝุ่นละอองได้กว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของ Citation Series อยู่ในระดับที่ถือว่าคุ้มค่า โดยเฉพาะรุ่นเล็กอย่าง Citation เอ็ม สอง หรือ ซี เจ สาม บวกที่มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ส่วนรุ่น ซี เจ สี่ และ Longitude จะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับภารกิจและภูมิภาคการใช้งาน ราคาจำหน่ายของ Citation Series ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หกจุดห้า ล้านดอลลาร์สำหรับรุ่น เอ็ม สอง Gen สอง ประมาณ สิบจุดห้า ล้านดอลลาร์สำหรับ ซี เจ สี่ Gen สอง และประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์สำหรับ Citation Longitude พร้อมการตกแต่งภายในแบบมาตรฐาน แต่หากเลือกวัสดุตกแต่งพิเศษ หรือปรับแต่งแบบเฉพาะบุคคล ราคาสามารถเพิ่มได้อีก สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ Citation คือเครือข่ายการบริการหลังการขายของ Textron Aviation ที่ครอบคลุมทั่วโลก โดยมีศูนย์บริการในกว่า สามสิบ ประเทศรวมถึงศูนย์สนับสนุนอะไหล่ในเอเชียและตะวันออกกลาง พร้อมโปรแกรม ProPart และ Power Advantage ที่ช่วยลดต้นทุนระยะยาวได้อย่างเป็นระบบ เครื่องบิน Citation จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินส่วนตัวธรรมดา แต่คือเครื่องมือของคนที่ต้องการบินเร็ว บินไกลบินอย่างมีสไตล์ และที่สำคัญคือบินอย่างชาญฉลาดที่สุดในยุคนี้ ไม่ว่าจะเพื่อธุรกิจครอบครัวหรือการเดินทางส่วนตัว ในปี สองพันยี่สิบห้า Cessna Citation ยังคงเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ขายดีที่สุดในโลกเครื่องบินเจ็ตขนาดเบาถึงกลาง และเป็นตัวเลือกที่นักบินส่วนตัว บริษัทเช่าเหมาลำรวมถึงองค์กรระดับโลกให้ความไว้วางใจมานานกว่า ห้า ทศวรรษ หากคุณต้องการสคริปต์เวอร์ชันแปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือปรับให้เป็นแบบพากย์เสียงสั้น แปดถึงสิบ นาทีบอกได้เลยครับผมสามารถจัดให้ตามความต้องการได้ทันที